ตบมือพี่เคนเลยครับ ตบมืพี่เคนครับ ลุกเลย อ่า พี่เคนนั่งเลยครับ อ่า เอาเท้าเหยียดตรงเลยครับกอดอก กอดอกห้ามงอขานะ ห้ามใช้มือช่วยนะครับผมนับหนึ่งสองสามแล้วพี่เคนลุกเลยนะ หนึ่งสองสามลุกห้ามงอขาห้ามงอขาอ่าห้ามงอขาเออ
ห้ามงอขาแล้วลุกไงอะ
อ่าห้ามงอขา
ลุกก็ใช้ไม่ได้
ไม่ได้ ผมนับหนึ่งสองสามพี่เคนลุกเลยนะหนึ่งสองสามลุก
จะลุกยังไง
ลุกสิผมให้ลุกหนึ่งสองสามลุก
ห้ามงอขาก็ลุกไม่ได้อะครับ
ไม่ได้อ่ะ ผมเหมือนพี่เคนเลยนะ
อืม
ผมไม่งอขาเหมือนพี่เคน
อืม
นะ
เออ
ผมไม่ต้องกอดอกเนาะ
ครับ
เพราะผมไม่ต้องยืด เดี๋ยวผมนับหนึ่งสองสามพี่ลุกพร้อมผมเลยนะ
โอเค
หนึ่งสองสามลุก ขอบคุณครับ